ถ้าพูดถึงศิลปะร่วมสมัยใน Southeast Asia นะครับ ช่วงที่เป็นโฟกัสมาก ๆ มันคือยุค 90 มันกำลังก้าวผ่านเข้าสู่ยุค globalization ทางตะวันตกเริ่มขยายมองออกมากว้างขึ้นนะครับ นักวิชาการ นักทฤษฎี นักปรัชญา มีการพูดถึงความเป็นอื่นในวงจรของศิลปะ เอเชียเหมือนเป็นความหวังใหม่ ทำให้คนเห็นภาพเมืองไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ใช่เป็นภาพพัทยาหรือภาพโขนอย่างเดียว มันมีภาษาแบบใหม่ เราอาจจะได้คำตอบบางอย่างที่เขาไม่มี แต่เราเห็นกำลังแล้วก็ทิศทางที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือกระแสโลกที่กำลังจะเป็นไป เหมือนกับว่าเราจะมีเพื่อนใหม่อะฮะ เราต้องรู้ว่าเขารู้อะไร แล้วเราจะไปสร้างบทสนทนากับเขา เพราะฉะนั้นมันมีจุดเชื่อมระหว่างเขากับเราอยู่นะฮะ ไปเวนิสครั้งนี้ผมดีใจมากที่ผมเห็นพลังของเอเชีย ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนไทย คุณมาจากประเทศไทย แต่คุณเป็นคนจีนเนี่ยคุณอาจจะอยู่ นิวยอร์ก สิ่งที่เราพยายามจะทำอะฮะ เราต้องการ break rules ของไอ้แพลตฟอร์มเดิม The Spirit of Maritime Crossings นะครับ ผมทำร่วมกับนักรบมูลมานัสอันนี้คือเรานำเสนอไอ้ความซับซ้อนของเราฮะ เราก็เสนออีกแง่มุมหนึ่งเข้าไป มันมีคนไทยคนหนึ่งนะ ชื่อนายทองคำ ถ้าไปดูแล้วมันจะมีเหมือนความรู้สึกว่าเหมือนข้อมูลมันเคลื่อนไปเรื่อยๆฮะเป็นพลวัตของข้อมูลมันเคลื่อน คนตะวันตกจะไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของเรา แต่ว่าการเคลื่อนของข้อมูล การ edit ของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นตัวที่เขาสามารถเห็นได้ว่าข้อมูลไปยังไงบ้าง
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน